สองคำที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล วันนี้พี่ซัมเมอร์จะมาแชร์นะคะ
ว้าว
ฟังมาจากบ๊อบ พรอกเตอร์ ดีใจมากเลย ชอบมากเลย คือเวลาเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้านน่ะ แล้วกลับมาบ้านก็ทำงานบ้าน ดูแลครอบครัว ดูแลลูกเนี่ย เราจะเหนื่อย เวลาเราเหนื่อยนะ เราไม่อยากทำอะไร เราก็จะคิดไปเรื่อยเปื่อย ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน ให้คุณเปลี่ยนเลยนะคะ ให้พูดสองคำนี้ ฉันคือผู้หญิงที่โชคดี ฉันคือแม่ที่โชคดีมีลูกน่ารัก ฉันคือคนที่โชคดีมีสามีรัก เมื่อไหร่ที่คุณพูดแบบนี้ คุณกำลังบอกกับโลกใบนี้ว่าคุณต้องการแบบนี้ค่ะ คุณพูดทุกครั้งบ่อยๆ ตอนเช้าตอนไหนก็แล้วแต่เวลาคุณนึกได้ ฉันคือผู้โชคดี ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ฉันคือคนที่เป็นแม่ที่โชคดี ฉันคือคนที่ลูกค้ารัก ฉันคือคนที่ครูบาอาจารย์รัก ให้คุณพูดแบบนี้ประจำ เพราะสองคำนี้ บ๊อบ พรอกเตอร์ สอนลูกศิษย์และลูกศิษย์เอาไปใช้ ได้ผลทุกทุกคนค่ะ ลองเอาไปใช้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงและแม่ทุกคนค่ะ